รำลึกถึงซึ่งบุญพระคุณแม่ พระทรงแผ่เมตตามหาศาล เพื่อชาวไทยไร้ทุกข์สุขสำราญ ยั่งยืนนานกำหนดเกินจดจำ ทรงเสด็จเยี่ยมเยือนเสมือนญาติ ย่างพระบาททุกตรอกซอกถนน เหนือจรดใต้ได้เห็นเป็นมงคล รวยหรือจนสูงต่ำมิสำคัญ น้อมมะลิพุ่มดอกไม้ไว้เหนือเศียร ต่างธูปเทียนบูชาไทยมไหสวรรค์ ทรงพระชนพ้นกาลนานนิรันดร์ เป็นมิ่งขวัญทั่วแดนในแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีจุลสัน ทันอินอาจ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยพนักงานข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ